Infinity Level Up in Murim ตอนที่ 32 เป็นเรื่องธรรมดาที่ศิษย์ของสำนักภูเขาฮาวาจะเน้นไปที่การฝึกดาบ แต่ก็มีบางคนที่เน้นไปด้านวรยุทธ์อื่นเช่นกัน มยองจุง ถึงแม้เขาจะมาจากตระกูลมยอง แต่การใช้ดาบของเขานั้นกลับธรรมดามาก แต่เขากลับสามารถฝึกเพลงพลองของสำนักจนสำเร็จได้ แถมตอนที่ไปสำนักซอนบงกับยองโซรัง เขายังสามารถใช้กลีบดอกหยุดกายาได้อีก ถ้าโซรังเป็นศิษย์ที่มากไปด้วยพรสวรรค์ มยองจุงคงเป็นศิษย์ที่เป็นแบบอย่างที่สามารถเรียนรู้ได้อย่างว่องไว เขาคือศิษย์ที่เป็นตำนานบทใหม่ในการใช้ฝ่ามือในสำนักแน่นอน เฮ้อทีนี้เจ้าจะทำอย่างไรพ่อหนุ่มน้อย เจ้าทำร้ายศิษย์ของสำนักภูเขาฮาวา และเจ้ายังสามารถจัดการพวกโจรนั้นได้ ท่านเห็นใช่หรือไม่ว่าตอนนี้ข้างล่างเกิดอะไรขึ้น ข้าสามารถเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านปราณในร่างกายข้าได้ ตอนนี้มยองจุงเพื่อนของเจ้ากำลังต่อสู้อยู่ จุงกำลังต่อสู้อยู่กับใครงั้นเหรอ ข้าขอนึกก่อน เจ้าเด็กบ้านนอกนั่นชื่ออะไรวะ เขาต้องรีบไปที่นั่นแน่นอน ถ้าข้าบอกเขา เฮ้อดันยูซอง ข้าใบ้ง่ายงั้นเหรอ หวังว่าเขาจะไม่เป็นอะไรนะ นี่ข้าเดินช้าหรือว่าเจ้านั่นเดินเร็วกันแน่เนี่ย มันคงจะฝังใจเขา เฮ้ย ข้าละหิวเหล้า กลีบดอกเหมยหยุดกายาควบแน่นเฮีย เอ๊ะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะเรียนวิชาใหม่นะ เฮ้ยจ้าจ้าจ้าว้า ว้าจ้า กลีบดอกเหมยหยุดกายาปัดป้องยอดฮอตฮอตยอ มันป้องกันการโจมตีของข้าได้หมดเลย เวนเอ้ย การเคลื่อนไหวของเขามันเหมือนกับสำนักภูเขาฮาวา แถมเขายังรู้การโจมตีของข้าเหมือนกับครั้งที่แล้ว ถ้าเขายังทำเช่นนี้ ฝ่ามือคุณธรรมสวรรค์พรีบาน ข้าจะแพ้เพราะการเคลื่อนไหวที่มากเกินไป ฮัจจอฮ่าเฮียเฮือยอดฮัจจอเฮือโย
เจ้ายักษ์นี่สามารถป้องกันการโจมตีของยูซองได้หมดเลย ถึงแม้เจ้ายักษ์นี่กับเจ้าบ้ายูซองจะมีขนาดตัวที่แตกต่างกัน แต่ยูซองก็สามารถหลบและป้องกันฝ่ามือนั้นไว้ได้ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเจ้าบ้านั่นได้หมดแรงก่อนแน่ ที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าวรยุทธ์ที่มยองจุงใช้มันอันตรายมาก ยูซองคงจำได้จากในตอนที่ข้าสู้กับจุง เลยทำให้เขาพยายามที่จะหลบฝ่ามือนั่น เจ้านั่นคงจะแพ้เพราะถูกฝ่ามือนั่น ไม่ก็คงหมดแรงก่อนเป็นแน่ นี่เจ้าอย่าลืมสิว่าเจ้านั่นเป็นใคร เจ้าก็รู้นี่ว่าเจ้านั่นเป็นคนแบบไหน เฮ้อแพ้เพราะหมดแรงอย่างนั้นเหรอ <laughs> แต่จนถึงตอนนี้เจ้านั่นยังไม่ใช้วรยุทธ์เลยนะ
กรีบดอกหยุดกายา ทุ่มข้ามหัว
เยี่ยม จัดการเจ้านั่นเลย จัดการมันให้สิ้นซาก ความอดทนของคุณถึงขีดจำกัด <sighs> อยากจะร้องไห้ นี่มันจะไม่เพิ่มให้ข้าจริงๆเหรอเนี่ย มันจบแล้วเฮีย เอ๊ะ เขายังมีแรงเหลืออยู่อีกงั้นเหรอ ได้แล้ว ความอดทนของคุณทะลุขีดจำกัด ความอดทนบวก1เลเวล10ดันยูซองอายุ 16 ปี ความแข็งแกร่ง 84 บวก 1 ความอดทน 99 99.9% ความคล่องแคล่ว 73 บวก 1 ปราณ 2 ปี 10.4% critical 6% เฮ้อเฮ้อในที่สุด ความอดทนของข้าก็เกิน 99
เอ๊ะ ปราณของเจ้าหนูนั่นมันไม่เสถียร มันกำลังควบแน่นและแข็งตัวเหมือนกับร่างกายของเขาจะดูเล็กลง แต่กลับเห็นกล้ามเนื้อชัดยิ่งขึ้น เจ้าหนูนั่นเข้าสู่ขั้นเปลี่ยนแปลงแล้ว
ฮะ ข้าคิดว่าความอดทนของข้าขึ้นถึง 100 แล้ว แต่มันกลับกลายเป็น1ซะงั้น ผันกายาคุณได้ก้าวข้ามขีดจำกัดทั่วไปของมนุษย์ ขีดจำกัดความแข็งแกร่งและความคล่องแคล่วของคุณเพิ่มขึ้น วรยุทธ์ของคุณได้รับการพัฒนาระยะเวลาในการใช้และจำนวนครั้งได้ถูกนำออกไป เอ๊ะ ผันกายาเหรอ ระยะเวลาที่ใช้หายไป หมายความว่าข้าสามารถใช้มันตอนไหนก็ได้สินะ ข้ารอดมาจากโซรังได้เพราะเจ้าสิ่งนี้ ย่างก้าวดวงตาเลเวล1 18% เทคนิคการใช้เท้าเพื่อโจมตี เมื่อใช้ผู้ใช้จะโผล่ไปยังทิศทางอื่นแบบสุ่ม เลเวลปัจจุบันเลเวล1สามารถควบคุมระดับพลังได้ ระยะทาง 90 เซนติเมตร ปริมาณปราณที่ใช้ 10% ของปราณทั้งหมด นี่มันเยี่ยมไปเลย ปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติมของดวงเนตรแห่งปัญญา เลเวล 16 ดันยูซอง พันกายา เลเวล 1
มีบางอย่างเปลี่ยนไปเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาคงใช้วรยุทธ์ที่คล้ายกับกีฮูตอนที่ประลองกับข้าแน่ ไม่ มีบางอย่างต่างจากตอนนั้น
นั่นมันเหมือนกับตอนที่สู้กับโซรัง
เอ๊ะ ย่า
ว้าว นี่มันแจ๋วโคตร
ฮะ น้อย
ย่า นี่มันบ้าอะไรกัน เจ้านั่นมันแอบไปฝึกวรยุทธ์ใหม่มางั้นเหรอ
ว้าจ้าจ้าเอื้อเจ้า
เจ้านั่นแข็งแกร่งและเร็วขนาดนั้นได้อย่างไร
อุปปะไม่มีทางนะ
ทำไมเจ้าเด็กจากสำนักบ้านนอกนั่นถึงได้ใช้วรยุทธ์ชั้นสูงแบบนี้ได้ เอ๊ะ ฮะ ทำไมข้าถึงอยู่ที่เดิม ไม่นะ ข้าใช้ปราณหมดแล้ว ฮะ
ดันยูซองช้างกูอยู่ไหน แก
ขอเวลานอก
ขออภัยที่ลงคลิปช้าพอดีผมไม่ว่างเด้อ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะบ๊ายบายจ้า